สนูดฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ patch สองจุดศูนย์ ของ Anime Reborn กันอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ ผมสนูดมาพร้อมสปอนเซอร์ KitsuX ร้านรับเติมเกม ระบบครบวงจร มีทั้ง Robux และ game pass map ชั้นนำ แอปพรีเมียม Netflix YouTube Premium แบบครบครัน ปลอดภัยไว้ใจได้ มีแอดมินดูแลตลอดเวลาทำการใน Discord อย่าลืมร้าน KitsuX ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะมาพูดถึง part ของ Clover Kingdom หรือ Black Clover part ที่ สอง นั่นเองนะครับผม โอเค มีอะไรอัปเดตกันบ้างหนึ่งเลยคือ New Map นะ New Map ก็จะมีในเรื่องของ Story นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะ อ่า จะเป็น Story อันนี้เลยนะครับ Clover Kingdom นี่ผมยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ จะเป็น Act หนึ่งถึง Act หก ใหม่แล้วก็ Legend Stage นะครับ ที่ drop ตัวลับอีกแล้ว ซึ่งผมน่าจะต้องระเบิดพลังในการเล่นแบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์กันไปเลยสำหรับจูเลียสนะ เป็นไปได้ที่ผมอยากได้ shiny แต่ด้วยซ้ำอ่ะร่างตึงอ่ะร่างตึงอ่ะทุกคน shiny หรือว่า shiny จะเป็น ลูเซียสเอ้า ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยอยากรู้แล้วก็เลยต้องไปหาแล้วนะครับผม กลับมาในเรื่องของ unit ใหม่นะครับ unit ใหม่เนี่ยจะมี Legendary นะแล้วก็ Mythic แล้วก็ Secret Secret ก็คือ หนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของ Mythic สอง ตัว Mythic สอง ตัวนี่จะมาเป็นเอ่อ Lich หนึ่งตัวนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาจากคลิปที่แล้วนะ เป็น Lich นะครับผม และอีกตัวหนึ่งก็เป็นโนเอลนะ แล้ว Legendary นี่น่าจะมี สาม ตัวนะครับ มีพี่ปากดำอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว พี่เขาชื่ออะไรไม่รู้ แต่พี่เขานิสัยดีนะครับผม เออ แล้วก็จะมีตัวละครที่ผมเพิ่งได้มาเป็นเจ้ารีโอไรโออะไรสักอย่างนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวละครแม็กแมกนาอ่า หรือแมกมานั่นเองอะแมกนาแมกมานะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ New Blessing นะครับ New Blessing ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะผมไม่ได้ใช้นี่ แต่จริงๆอ่ะเกมนี้ cosmetic เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่กับพวกตัวละคร shiny ซะส่วนใหญ่ แต่หนึ่งอย่างเลยที่ผมได้มาแล้วก็คือให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ เป็นอ่า Blessing ใหม่ของ Delta Butter นะครับ บอกเลยนะว่าอันนี้คือสวยที่สุดตั้งแต่เกมเปิดมาแล้วสำหรับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหรืออะไรเงี้ย ผมชอบอันนี้สุดแล้ว ชอบกว่าโกฮังอีกนะครับ น่ารักมากๆ โอเคต่อมานะครับ Max Bundle Limit Increase นะครับผมรู้สึกว่าจะมีขายอย่างนี้ป่ะ Max Bundle มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าทุกคน ไม่มี ไม่มี คือจะนำเข้ามาหรือว่าออกไปแล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม อ่า Battle Pass Timer Increase อ๋อ หมายถึง Max Bundle ก็ยังมีอยู่นะครับผม แล้วก็ Battle Pass Timer นี่ก็ยังยังยังมีอยู่นะครับ Battle Pass ของ Rocket Pass นั่นเองเนาะยังไม่ได้มีการรี น่าจะเป็น patch ต่อไปนะครับ ที่มีการรี ถ้าใครอยากได้นานามิก็รีบเล่นหน่อยละกันสำหรับคนที่เล่นมาใหม่นะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะได้กันครบแล้วนะ เออ โอเคต่อมานะครับ จะเป็นในเรื่องของโกฮังไปเป็นที่เรียบร้อย จริงๆผมจะทำคลิปอยู่นะครับ ว่าเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าจบ all ทุกคอนเทนต์ แต่ถ้าคุณมาเล่นใหม่ตัดสินใจเพิ่งมาเริ่ม Reborn เนี่ย แล้วไม่ได้โกฮังเนี่ยเสียใจด้วยนะครับ ไม่เป็นตัวละครที่ เอส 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 โคตรเก่งนะครับผมแต่มันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องรอ trade ซึ่ง trade ก็ยังไม่เข้ามานะครับผม โอเค แล้วก็อ่าพวก bundle Black Friday ก็หมดไปที่เรียบร้อยครับ and much more อ่าก็จะมีเพิ่มเติมอีกมากมายก่ายกองในคอนเทนต์ในเกมนะครับผม แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน Leaderboard นะครับ จากที่โชว์แค่ ห้าสิบ คน ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นโชว์ หนึ่งร้อย Player นะครับผมเพื่อแสดงว่า เออ เขาเล่นกันมาอย่างเดือดแล้วนะ อ่า ก็คือเนี่ยจาก ห้าสิบ คนจะกลายเป็น หนึ่งร้อย อันดับแรกนะครับในเกมเนาะ จะเห็นได้ว่านี่เป็น หนึ่งร้อย คนนะครับผม Most Robux Spend โอ้ Most Robux Spend โอ้โหสองแสนเลยเหรอ เติมกันอย่างเยอะนะครับ แปลว่าก็คืออิ่มๆเหมือนกันสำหรับเกมเกมนี้นะ อยู่ได้ยาวๆนะครับ คนเติมเยอะขนาดนี้ ไป ไปกันต่อครับ Star Now Craftable กลับมาอีกครั้งครับสำหรับการ craft ดาวนั่นเองนะ เออ ไปดูกันนะครับ สามารถ craft ดาวได้แล้วทุกคน โดยการใช้ทองแล้วก็ใช้เป็นอ่า Orange Star นะครับ นี่ Orange Star นี่คือตัว transform ระบบนี้คือผมชอบมาก ๆ นะครับ เวลาขาดดาวตัวไหนก็ Orange ไป trade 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 แล้วก็ลง Orange หาได้ Challenge แบบในใน Challenge ก็คือมันจะ drop ดาวส้มนี้อยู่ตลอดนะครับผม เออเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าจริงหรือไม่ อ่ะ ผมขอซิ่งนิดนึงปึ๊บ อ่ะ เนี่ยครับ อันนี้คือไม่เขียนเปอร์เซ็นต์แปลว่ามัน drop ดาวส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าเราสามารถที่จะรอลง challenge ทุกชั่วโมงเพื่อเอามา craft ดาวได้ กลับมาอีกครั้งครับ ระบบในการ evo ใครมาเล่นใหม่ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ evo ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของดาวจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แล้วก็มีการแก้ไขบั๊กครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า Fix a bug with evoing taking an extra unit เนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไอการเก็บ elimination ก็คือฆ่าตัวละครอะไรเงี้ย แล้วเหมือนตัวเลขมันจะบั๊กหรือทำให้ไม่สามารถ evo ได้นะครับสำหรับบางคนนะผมไม่เจอปัญหานี้ แล้วก็แก้บั๊กเกี่ยวกับอ่า unit ที่ต้องการเนี่ย มันไม่นับนะครับกับตัวละครที่กดล็อกนะ ก็คือมันน่าจะมีคนไปแจ้งครับว่าตัวไหนที่มันล็อกอยู่เนี่ยเออเวลาเราเอาไปฆ่าอะไรเงี้ยมันจะไม่นับ เออ เหมือนมันจะไม่นับตัวอ่าสิ่งที่อ่าเขาเขียนไว้ต้องการนะครับ อย่างเช่นอ่า list เนี่ยผมจะ evo list เนาะ เนี่ย elimination require เนี่ย มันจะไม่นับนะครับกับตัวที่ล็อกเนาะ แต่ตอนนี้คือเขาก็แก้แล้วนะครับ มันจะมีประมาณนี้ ส่วนบั๊กอื่นๆ ผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้อย่างหนึ่งเลยนะ ส่วนตัวที่ผมเจอนะครับผม ที่เอ่อ evolving unit now also has chance to increase stat W อ๋อ ตอนนี้คือระบบ evo นะครับ อ่า โอกาสที่จะเปลี่ยน stat เนี่ย มีอยู่นะ อ๋อ ก็คือตอนนี้กลายเป็นว่าตัวเกม Evolution แล้วทำให้ stat ของตัวละครเราเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า พวก เอส เอ คล้ายๆกับ เอ เอ ป่ะ ที่ Evo แล้ว C บวก B ลบ B ลบ อะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนนะครับผม อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องของอัปเดตแล้วก็โค้ดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กรอกนะ ก็สามารถดูคลิปนี้ไปได้ ไม่ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับ King is here Cover Part ทู แล้วก็ Delay Reborn นะครับ ก็จะได้รับไปตามนี้เลยนะสำหรับพวกโค้ดใหม่นะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้นะ เออ จริงๆ cosmetic จะมีของนานามิด้วย แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่านานามินี่จะต้องเป็น shiny หรือเปล่า หรือว่ายูโนะนี่ต้องเป็น shiny หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เรื่องหนึ่งที่ผมเจอก็คือบั๊กในเกมนะครับ จะเป็นในเรื่องของบั๊ก cosmetic นะ หลายๆคนนี่โดนบั๊กไปเยอะ ไม่ก็บางคนได้ shiny มาแล้วบั๊กมันก็เรียกได้ว่า อ่ะ อย่างเช่นอันนี้ไม่บั๊กเนาะ อันนี้ปกติเนาะครับ แล้วก็ อ่ะ ไคโด ไคโดก็ไม่บั๊กนะครับของผมเนี่ย แต่ที่จะบั๊กเลยก็คือจะมีเรื่องของนี่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ของผม ยี่สิบเอ็ด นี่คือหายไป คือมันอาจจะไม่ได้บั๊กก็ได้ เขาอาจจะแก้ไขให้ ยี่สิบเอ็ด มันดูดีขึ้นก็ได้ ไม่ใช่ผมผิวสวายอะไรเงี้ย ผมว่าส่วนมากคนจะคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าหมายเลข ยี่สิบเอ็ด คือ cosmetic มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลยอาจจะมีการแก้ไขกันอยู่บ้างนะ แต่ตอนนี้ก็คืออันที่เข้ามาใหม่จะเป็นอันนี้เลย อ่า ประมาณนี้เลยครับสำหรับอัปเดตอัปเดตนี้นะของ Anime Reborn นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยอัปเดตข้อมูลให้ได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย